นี่ครับ เครื่องนี้สามารถใช้ ถ่าน อี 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 ทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง แกะดูข้างในกันนะครับ จะมี สายแถมมาให้นะครับ เป็นใช้กับ ยู เอส บี ข้างหนึ่งแล้วก็ จะเป็นปลั๊กโฟนข้างหนึ่ง ไม่ใช่ปลั๊กโฟนครับ เป็นโฟนตัวเมีย แล้วก็รูปร่างประมาณนี้ครับ มีสามขา นี่เป็นระบบสั่นนะครับ อันนี้สามารถใช้ถ่านได้นะครับ สามก้อน ถ่านเล็กนะครับ อี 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 สาม อี อี อันนี้ก็ เดี๋ยวลองใช้เป็น ยู เอส บี ดูนะครับ ได้ ไอ้ powerbank มานะครับ ลองใช้กับ powerbank ดู เดี๋ยวลองมาดูความแรงดูนะครับ ว่า สั่นได้แรงหรือว่า ใช้นวดอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นที่เสียบนะครับ อีกด้านหนึ่งที่เป็น พอร์ต ยู เอส บี ก็เข้าที่ power bank อันนี้หลักการใช้งานคือต้องกดลงไปนะครับ แล้วก็จะสั่นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า จะสั่นได้แรงหรือเปล่านะครับ ทดลองยังไงดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองกับ การสั่นใส่ หนังสือแล้วก็ช้อนดูนะครับ โดยการเอาช้อนวางไว้แล้วก็ จะกดตัวนี้ลง ว่าจะมีความแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็บอกว่านวดคอได้ นวดหัวก็ได้ ลองกดดูนะครับ ไม่ใช่มายากลนะครับ เป็นหลักการสั่นสะเทือนนะครับ ก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาท บวกค่าส่งอีก ก็ประมาณร้อยนิดๆนะครับ เดี๋ยวลองใส่กระป๋องขนมดูนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบชอบนวดแบบ ผ่อนคลายพกพาสะดวกนะครับ เพราะสามารถใช้ถ่านก็ได้ ใช้ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ความแรงก็ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะราคาเจ็ดสิบกว่าบาทเอง เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ นวดคอได้นวดหัวก็ได้นะครับ ผมลองดูแล้ว นวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อนวดท้องก็ได้ครับ นวดท้องนี่ก็นวดสักประมาณเป็นชั่วโมงนะครับ แบตคงไม่หมดนะครับ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งครับ ก็ โอเคครับวันนี้ จบการรีวิวเครื่องนวดพกพา รุ่น mimo XY สามหนึ่งเก้าเก้า ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่อง Noy Style Channel ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ